ดีจ้าพี่น้องเลิกงานคือเก่าวันศุกร์พี่น้องสิไปเก็บเห็ดขอนสนให้หมู่อุ้ยสั่งหลายค่ะพี่น้องเก็บงวดที่แล้วเพิ่นว่า เอามาหลายๆเด้อว่าซั่นโอเคพี่น้องจักรยานอีเขียวข่อยอยู่ข้างหลังนี่แหละบ่เข้าไปมันหนาวพี่น้องงานหลายก็เลย ว่า เฮ็ดคลิปน้อยลงพี่น้องเพราะว่าเห็ดมันก็เบิดแล้วพี่น้องโอเคไปกันพี่น้องไปหาเก็บเห็ดขอนสนเนาะพี่น้องเนาะ นำป่าพี่น้องบรรยากาศเนาะ ขอนสนเอาได้พี่น้อง ดอกซ้ำนี่ก็พอดีแซ่บเอาไปให้หมู่พี่น้อง แบบนี้ก็กินได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอนสน พี่น้อง แบบนี้เลยเด้อพี่น้อง อันนี้บานแน่จักหน่อยแต่ว่าก็ เอาได้อยู่พี่น้อง งามพร้อม ตัดขาให้เบิ่งพี่น้องจ้า เอาไปงวดที่แล้วพี่น้องเอ้ยบ่พอกันกิน <laughs> ผู้นั้นก็อยากได้ผู้นี้ก็อยากได้ ก็เลยว่าใจเย็นๆเด้อสันดอก บ่ได้มีเวลาว่าแต่เข้าป่าได้โลดละเฮ็ดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็คือว่าบางคนเพิ่นเก็บบ่เป็นเด้พี่น้อง เก็บบ่เป็น ดอกบานก็แซ่บอยู่พี่น้อง จังไปเลือกแต่งให้หมู่เพิ่นแต่งขามันเอาพี่น้อง แล้วแต่เพิ่นสิเอาแบบใด มันเริ่มวายแล้วเด้เริ่มเก็บ เขตทางข่อยนั้น พี่น้องเห็นบ่ ตัดจั่งซี้โลด เอาไว้ พี่น้อง บ่มีขนเด้อพี่น้องอยู่ขา เห็นชัดบ่ แล้วแต่สภาพอากาศมันเกิดดอกกินได้พี่น้อง กินได้เบิ่งเอาสังเกตเบิ่งผู้เพิ่นเก็บพร้อม พี่น้อง กินได้พี่น้อง ขาใหญ่ๆ พี่น้อง เกิด บ่ได้อยู่เป็นกอ <laughs> แบบตอไม้มันแบบ เอิ้นว่าอิหยังเกาะตอไม้มันนั่น นี่พี่น้อง งามเบิดนี่งามเนาะ นี่เด้อพี่น้องเห็นชัดบ่ ค่ำไวๆ พี่น้อง นี่ ยามนี่แหละมันยังอ่อนอยู่ บัดอาทิตย์หน้าแก่เบิดได้บาดพี่น้อง พี่ นี่ ขาใหญ่ๆ ดอกน้อยๆ นี่แซ่บ พี่น้อง มันอยู่นำกก อันแบบว่ากกไม้มันตายพี่น้อง นี่ นำตอนำอิหยังซี้นะ พี่น้อง เกิดนำโคนนำขอนตั๊วพี่น้อง ขอนไม้ตาย ค่อยมา ขอนไม้ตายตัดแบบนี้พี่น้อง มันเกิดดีคือหยังตั๊ว บางกอนี่ โอ้ย เป็นต้นอันนี้อยู่ เก็บเล็มๆ ให้อันพี่น้อง เห็นบ่ งามงาม ขอนสนก็ยังว่า ขนบ่หลายเด้อพี่น้อง ขนนำขาจั่งซี้บ่หลาย คันขนหลายๆ ดอกขนๆ อย่าไปเอาพี่น้อง แฝดพิษ เกิดอยู่ก็มีพี่น้อง โอ้ ดอกตุ้มๆ บางทีมันก็เกิดเป็นอันพวง เป็นอันพุ้นเด้อพี่น้อง แล้วแต่สภาพอากาศคือว่านะ ฝนตกใส่พี่น้อง มันก็เลยเป็น ฝนตกใส่ ตามสภาพอากาศมันพี่น้อง กินได้คือกันเด้อ สีนี่ก็ได้ อันนี้ก็แม่นเด้อพี่น้อง มันอัน ตอมันดำซื่อๆ เห็ดเผิ้ง เอ้ย เห็ดขอนสนนั่นล่ะพี่น้อง คราวเดียวพี่น้องสิเต็มกะต่าละ กำลังเกิดอยู่ก็มี ใส่มันหมดเนาะ ตัดขาบาด งามงามพี่น้อง ตะปูติปิ กำลังงาม ดอกแบบนี้ก็กินได้พี่น้อง บางคนว่ามันดอกมันคือดำแท้ มันดำซื่อๆ พี่น้อง ดำซื่อๆ สภาพอากาศมันล่ะ เห็ดขอนสนล่ะพี่น้อง นี่ ขาบ่เป็นดอก เอ้ย เป็นหนามหลายๆ น่ะ จั่งกินบ่ได้ สังเกตเบิ่งเอา มันเป็น เบิ่งแหน่ มันเป็นพื้นอันดำๆ เนาะ เบิ่ง มืดแล้วเด้บาดพี่น้อง ค่ำไวไว มันก็มาบ่พอ 10 นาที มืดล่ะ มืดยังสิมาเก็บใหม่ มืดวันเสาร์บ่ได้เฮ็ดงานดอก ข่อยบ่พ้อเป็นตอกากซากอยู่น่ะแหม <laughs> มันอยู่แต่ในดิน ข่อยเคยเอาอยู่นี่เนาะ เขาเจ้าตัดไม้อยู่นี่ไงพี่น้อง ก็เลยได้มาเก็บเอาอยู่นี่ เอาทุกปี งามๆ พี่น้อง กลุ่มหนึ่งพี่น้อง งามอยู่ มันเป็นนำหญ้านี่เนาะ มันเป็นตอแบบอันเขาเจ้าตัดนี่พี่น้อง มันบ่ได้เป็นกกนี่ มื้ออื่นจั่งสิไปหาใหม่พี่น้อง คิดว่าสิพ้อเด้อพี่น้อง ได้เคิ่งกะต่า สิพ้อแล้วพี่น้องจ้า ดอกใหญ่ โอ้ย ดอกใหญ่ อันนี้เห็ดพิษเด้อพี่น้องนี่ บ่แม่นเห็ดขอนสน เบิ่ง ให้เบิ่งคักๆ นี่ บ่แม่นเห็ดขอนสนเด้อพี่น้องนี่ นี่ อย่าคิดว่าเห็ดขอนสนเด้อพี่น้อง อันนี้บ่แม่นเด้อพี่น้อง เห็ดพิษ จักพิษบ่พิษ แต่ว่าบ่แม่นเห็ดขอนสนก็แล้วกัน เดี๋ยวสิให้เบิ่งดอกเปรียบเทียบ เห็ดขอนสน พี่น้อง เห็ดพิษ เห็ดขอนสน มันสิขึ้นนำกกไม้คือกัน แต่ว่าบ่แม่นพี่น้องจ้ะ พ้ออยู่ในโพรงหญ้า เอ้า มีดเคเดอยู่ มันก็งามพี่น้อง งามอยู่ เอาได้อยู่พี่น้องจ้า กลุ่ม โอ้ งาม งามเด้เนี่ย ถือว่างาม ก็บ่บาน ดอกพอดี ไอ้ขาใหญ่ ได้แกงหนึ่งมันตอนนี้ <laughs> ได้ก็เกือบสิเต็มกะต่าพี่น้อง <laughs> พอดีสิเอาไปให้หมู่มื้อนี้ เต็มอากลากพี่น้อง มื้อนึงหั่น ถ่ายเอากล้องถ่าย ปัดทีนี้มาเห็นอยู่ข้างอันหนทางก็เลยเอาอีก มึงเนี่ยพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ มึงเนี่ย ดอกงามๆ จังสิไปเฮ็ดพี่น้อง โอเค เบิ่ง มืดตื้อๆ ปั่นจักรยานเมือบ้านแล้ว บ้านอยู่พุ้นพี่น้อง บ่ไกลดอก มื้ออื่นจังสิมาใหม่พี่น้องจ้า พี่น้อง จนว่ามืด กะต่าเห็ด เพราะว่า 4 โมงเด้นี่พี่น้อง เลิกงานมา 3-4 โมงกว่ามั้งไง มืดตึ๊ดตื้อเห็น บ้านอยู่ตรงนั้นล่ะพี่น้อง เขาเจ้าก็จูงมาจูงอัน มาคงมาขี่อยู่กับบ่มีอันนี้ดอกพี่น้อง ไฟแป๊บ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  <laughs> ได้บรรยากาศดีพี่น้อง บ่ไปก็บ่ได้ไกลดอก เห็ดบ่อึดพี่น้อง เก็บเห็ดขอนสนมา กะต่า เต็มกะต่า แบบอันมืดสลัวสลัวน่ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องจ้า อันเห็ดอันข้างข่อยนะ อันบ่อึดพี่น้อง หลาย เก็บไปให้หมู่พี่น้องจ้า ข่อยนะเก็บไปให้หมู่ ผู้เพิ่นอยากกิน บางทีก็ส่งไปรษณีย์ให้เขาเจ้า อันใดพอส่งได้ก็ส่งพี่น้อง ให้เขาเจ้าอันจ่ายไปรษณีย์เอาเองพี่น้อง ซ้ำเห็ดมันยังตุ่มๆ อยู่พี่น้องจ้า โอเคพี่น้อง มื้ออื่นจั่งพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเนาะ